สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของคุณครูมูลนะคะเด็กๆคะวันนี้เรามาเจอกับคุณครูมูลอีกแล้วเนาะอ่าครูมูลจะทบทวนเรื่องเมื่อวานนะคะ เรื่องคำที่มีความหมายตรงข้ามกันนะคะ อ่าคำที่มีความหมายตรงข้ามกันนะคะเป็นคำที่กล่าวขึ้นแล้วคนทั่วไปเนี่ยมักจะนึกถึงในทางตรงกันข้ามนะคะเรามาดูตัวอย่างกันนะคะเช่นคำว่า มืดตรงข้ามกับคำว่าสว่าง คำว่าอ้วนตรงข้ามกับคำว่าผอม คำว่าเข้าตรงข้ามกับคำว่าออก คำว่าก้มตรงข้ามกับคำว่าเงย คำว่าเกิดตรงข้ามกับคำว่าตาย ต่อไป นะคะคำว่าขาวตรงข้ามกับคำว่าดำ คำว่าบนตรงข้ามกับคำว่าล่าง คำว่าจมตรงข้ามกับคำว่าลอย คำว่ากำไรตรงข้ามกับคำว่าขาดทุน คำว่าหัวเราะตรงข้ามกับคำว่าร้องไห้ คำว่าใกล้ตรงข้ามกับคำว่าไกล คำว่าเร็วตรงข้ามกับคำว่าช้า คำว่าหนาตรงข้ามกับคำว่าบาง เด็กๆเห็นไหมคะ คำที่มีความหมายตรงกันข้ามเนี่ยมันมีหลายคำมากๆเด็กๆก็จะต้องศึกษาหาความหมายนะคะเพื่อที่จะนำมาใช้ในการสื่อสารได้อย่างถูกต้องเนาะ เด็กๆคะคราวนี้ลองมาดูประโยคบ้างนะคะลูกอ่าตัวอย่างแรกนะคะเป็นรูปช้างนะคะลูกอ่าเรามาดูกันเนาะ ช้างตัวใหญ่ ไก่ตัวเล็กเห็นไหมคะภาพแรกเป็นภาพช้างช้างมันตัวใหญ่เนาะ ไก่นะคะเป็นภาพที่สองไก่มันตัวเล็กนะคะ ใหญ่ตรงข้ามกับคำว่าเล็กนะคะต่อไปภาพที่สามเป็นภาพของเด็กผู้หญิงสองคนนะคะลูกมีพี่กับน้องนะคะพี่เนี่ยเขาจะตัวสูงกว่าน้องเห็นไหมคะอ่าส่วนน้องเนี่ยเขาจะเตี้ยกว่าพี่เนาะอ่ะอันนี้ คำว่าสูงตรงข้ามกับคำว่าเตี้ยนะคะอ่าเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆดีเด็กขา วันนี้ครูมูลอยากให้เด็กๆเนี่ยกลับไปทบทวนนะคะคำที่มีความหมายตรงข้ามกัน มาให้เยอะๆนะคะแล้วก็ให้ไปทำแบบฝึกหัดที่คุณครูมูลได้สั่งไว้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูมูลก็ไม่มีอะไรมากแล้วสวัสดีค่ะ